เฮ้ย วันเวลาเดือนปี ความคิดและชีวิต หมุนเวียนหมุนเวียนอยู่ เป็นภูเขา วงแหวนเลยไม่ใช่รู้ ภูเขาเนี่ยจะเป็นวงแหวน แหวนที่เขาใส่นิ้วมือเนี่ยแบบนั้นแหละเป็นวงแบบนั้นแหละ ขณะที่จิตตนครกำลังเจริญเต็มที่ ทั้งความขับขัน เกี่ยวแก่กองทัพใหญ่ ทั้งสองฝ่าย ก็มีเต็มที่ด้วยเหมือนกัน แต่ต่างก็คุมเชิงกันอยู่ ไม่กระทบกระทั่งกันพระพรายเพราะทั้งสองฝ่าย ต่างก็ระมัดระวัง ยังไม่ก่อสงครามกันขึ้น แต่พยายามที่จะเอาชนะใจของนครสามี ชาวจิตตนครส่วนใหญ่ จึงมองไม่เห็นความตึงเครียดขับขัน มองเห็นแต่ความเจริญสมบูรณ์ต่างๆ และพากันลื่นเริงยินดีสนุกสนาน นครสามีคือใจแหละก็เลยออกมา ร่วมความสนุกสนานลื่นเริง ที่ตรงจุด รวมของทาง เซแพค ของเมืองอยู่ในเมือง แต่ในขณะที่ พากันร่าเริง บันเทิงใจกันอยู่นั้น น้อยคน จะได้สังเกตเห็นสิ่งที่ แปลกปรากฏขึ้น ในที่สุดลูกตา ห่างไกลจากจิตตนคร แต่สิ่งที่แปลกเนี่ย เมื่อมองออก ไปนอกจิตตนคร จะพบโดยรอบ ทั้งสี่ทิศ มองดูคล้ายกับ เป็นภูเขาใหญ่ เห็นไกลลิบๆ จะโผล่ขึ้น เป็นเทือกเขา วงรอบ โอบจิตตนครไว้ทุกทิศ แต่เดิมมา มองไม่เห็นภูเขา เห็นไปที่ราบ รอบไปหมด และเรียกไปไกลสุดลูกหูลูกตา ทั่วทุกทิศเช่นเดียวกัน แต่ว่าบัดนี้ ท้องฟ้าที่เคยมองเห็นโล่งโล่งโดยรอบนั้น ได้เป็นที่ไม่โล่งเสียแล้ว ได้มีเทือกเขาโผล่ขึ้นมา โดยรอบแทนนับว่า เป็นนครที่แปลกประหลาดกว่านครอื่นๆในโลก ที่แรกชาวจิตตนครก็ไม่ได้สนใจ มัวแต่เพลิดเพลินในความเจริญสวยงาม ของจิตตนคร และตื่นเต้นในแสนยานุภาพของจิตตนครดังกล่าวด้วย และภูเขาวงแหวนรอบจิตตนครนั้นก็ปรากฏอยู่ห่างมากเหลือเกิน มองเห็นอยู่ลิบๆสุดลูกตา ต่างก็ดู ต่ำเตี้ยนิดเดียว มองเห็นเขียวๆ เป็นวงรอบเมืองอยู่แสนไกล ยังไม่ตื่นเต้นว่า จะเป็นวงรัศมีของจิตตนคร เหมือนอย่างรัศมีของพระจันทร์ เมื่อทรงกฎ ซึ่งทุกคน คงเคยเห็นว่ามีรัศมีเป็นวงล้อม ดวงอย่างสวยงาม ชาวจิตตนครนี่ จึงได้เกิด สนใจพากันดู ที่แรก ก็สงสัยว่าเป็นอะไร และปรากฏขึ้น มาอย่างไร แต่เมื่อคิดว่าวงแหวนล้อมเมือง อันมหึมานี้ จะเป็นวงล้อมรัศมี ของเมือง แสดงว่า บุญวาสนาของเมืองได้เจริญถึงขีดสูงสุด จึงเกิดรัศมี เป็นวงรอบ อย่างพระจันทร์ทรงกฎ ก็ยิ่งยินดีปรีดาพากันชมเมือง และก็เรียกว่า เป็นที่หนึ่งในโลก ขนาดวันเข้า สิ่งที่มองเห็นเป็นวงรัศมีสีเขียวคล้ายมรกต ที่โลกเมืองอยู่โดยรอบ ไกลลิบนั้น ดูเหมือน เรือนใกล้จิตตนครเข้ามาโดยรอบ และดูจะค่อยๆสูงขึ้น สูงขึ้น ถ้าค่อยๆปรากฏชัดเจนขึ้นว่า เป็นภูเขา หินล้วนจริงๆวงล้อมจิตตนครอยู่โดยรอบ ไม่ใช่เป็น วงรัศมี ของพระจันทร์ ภูเขาวงแหวนนี้ ก็เป็นสิ่งแปลกประหลาดที่สุด อีกเหมือนกัน เพราะว่าเป็นสิ่งที่เคลื่อนที่ได้คล้ายกับสัตว์บุคคลต่างแต่ค่อยๆเคลื่อนเข้ามาเหมือนอย่างกระชับวงรอบให้ใกล้แคบเข้าทุกทียิ่งใกล้ก็ยิ่งสูงเอื้อมมืองำชัดเจนขึ้นจิตตนครได้กลายเป็นเมืองที่มีภูเขามาคือมาค่อยๆเก่งเข้ามาหาทั้งสี่ทิศโดยรอบความแปลกประหลาดเหลือเชื่อไม่ใช่มีอยู่แต่เพียงในจิตตนครเท่านั้นในชีวิตของเราทุกคนก็มีอยู่ได้พบอยู่แต่ผู้ไม่บริหารจิตจะไม่เข้าใจผู้บริหารจิตเท่านั้นที่จะเข้าใจเพราะผู้บริหารจิตคือผู้มุ่งอบรมปัญญาให้เห็นทุกสิ่งทุกอย่างถูกต้องตามความเป็นจริงก็ย่อมเข้าใจแม้สิ่งแปลกประหลาดที่สุดได้ตามควรแก่ความปฏิบัติสามารถพาตนหลีกพ้นภัยของสิ่งแปลกประหลาดนั้นได้และสามารถถือเอาประโยชน์จากสิ่งแปลกประหลาดได้ด้วยเมื่ออาการแปรปรวนในจิตตนครในจิตตนครเองก็เริ่มมีอาการแปรปรวนบางอย่างเกิดขึ้นผิดแปลกไปกว่าแต่ก่อนเริ่มแต่ถนนสายสำคัญสี่สายของเมืองเริ่มชำรุด ไม่เรียบเหมือนแต่แรก เพราะเหตุแห่งภัยธรรมชาติที่เกิดขึ้น คือแผ่นดิน ได้ทรุดลงบางแห่ง น้ำหลากมาท่วม ในบางคราว เกิดไฟไหม้ ป่ามาบ้าง มีพายุใหญ่เกิดขึ้นบ้าง บางทีก็เพราะชาวจิตตนคร ก่อเหตุขึ้นเอง เช่น ขุดค้นดิน เผาป่าหรือวางเพลิงเป็นต้น ด้วยเหตุที่ ไปนิยมเชื่อฟังสมุนร้ายของสมุนไพรทั้งหลาย ระบบสื่อสารทั้งชั้นนอก ชั้นใน ก็เริ่มเสื่อมช้าลง ไม่ว่องไวรวดเร็วเหมือนแต่แรก หัวหน้าระบบสื่อสารชั้นนอก คือหัวหน้าระบบตามือเมือง ชื่อว่าจักขุประสาท ก็มีสายตามัวเข้า หัวหน้าระบบหูเมือง ชื่อโสตประสาท ก็มีหูตึงเข้า หัวหน้าระบบ จมูกเมือง ก็มีจมูกชาเข้า หัวหน้าระบบลิ้นเมือง ก็มีลิ้น จืดชืดเข้า หัวหน้าระบบกายเมือง ก็มีกายอ่อนเพลียเข้า หัวหน้าใหญ่ระบบสื่อสารทั้งหมด ชื่อว่ามโน หรือสมอง ก็ชัก จะมึนทะนงงงบ่อยเข้า เป็นเหตุให้นครสามีนี่ เกิดความไม่สะดวกขัดข้องไปด้วย จึงต้องมีการบูรณะปฏิสังขรณ์จิตตนคร กันอยู่ด้วยเนือง เช่น ต้องบูรณะถนนสายสำคัญทั้งสี่สาย ต้องถมส่วนที่ ทรุดลง ต้องทำเขื่อน กันน้ำท่วม หรือสำหรับกั้นน้ำ หรือเพื่อใช้น้ำ หมุนให้เกิดพลังไฟฟ้า ต้องทำกังหันลมใหญ่ ให้เกิดลมเย็นเป็นต้น นอกจากนี้ก็ยังต้องบูรณะระบบสื่อสารทั้งหลายให้คงที่ ต้องรักษาหัวหน้าทั้งหลาย ให้หายจากอาการผิดปกติต่างๆ แต่ความแปรปรวน ชำรุดในจิตตนครนี้ บางอย่างก็บูรณะได้บางอย่างก็บูรณะ ให้คืนดีเหมือนอย่างเดิมไม่ได้ เช่น ความเก่า สิ่งที่เก่าลงไป จะทำให้กลับใหม่ขึ้นอีกหาได้ไหม ความแก่เก่านี้ชาวจิตตนคร เรียกว่า ความแก่ หรือชรา พากันไม่ชอบ แต่บางคน ก็ยอม ปล่อยแก่ ส่วนมากไม่ยอม คือจะต้องต่อสู้กับความแก่อย่างสุดกำลัง เครื่องต่อสู้มีต่างๆเช่น เครื่องย้อม เครื่องทา เครื่องตกแต่งต่างๆ เพื่อที่ จะอำพราง ทำให้เห็นว่า เป็นของใหม่ สมุทัยสนับสนุนการต่อสู้นี้ เป็นอย่างยิ่ง เพื่อให้ จิตตนคร ดำรงความงดงาม เรียบร้อย ไม่ให้ความแก่ หรือชรา ปรากฏออกไปภายนอก เมื่อความงดงามปรากฏแก่ตาเมือง และความสมบูรณ์อื่นๆ ปรากฏอยู่แก่หูเมืองเป็นต้น ระบบสื่อสารเหล่านี้ ก็ส่งเข้าไปยังมโน และถึงนครสามี ทำให้นครสามีเข้าใจว่า ทุกทุกอย่าง ยังคงงดงาม เรียบร้อยสมบูรณ์ แม้ว่านครสามีจะรู้ว่า เป็นการอำพราง แต่ก็อยากจะเข้าใจ อยากจะเห็น จะฟังจะคิด ว่างามว่าสมบูรณ์ จึงพอใจที่จะถูก อำพราง ทั้งทั้งที่รู้ เพราะก็สบายตาสบายใจดีเหมือนกัน สามัญชนทั่วไป ก็ไม่ได้ผิดจากนครสามี คือยังยินดี ที่จะเห็นทุกอย่างงดงามเรียบร้อยบริบูรณ์เสมอไป ไม่อยากเห็นความชำรุดทรุดโทรม หรือที่เรียกว่า ความแก่เกิดแก่ตน เกิดแก่ผู้เป็นที่รักของตน จึงพยายามดิ้นรนต่อต้านโยอย่างเต็มกำลังความสามารถเข้าด้วยกัน เป็นส่วนใหญ่ นี่ เป็นไปตามวิสัยของปุถุชนหรือสามัญชน แต่แม้ จะยังยินดีพอใจในความ งดงามเรียบร้อยอยู่เป็นอันมาก บรรดาผู้มาบริหารจิตทั้งหลายเนี่ยก็ ยังไม่ประสงค์ จะหลงติดอยู่ในความงดงาม จนเกินไป ยังปรารถนาที่จะมีสติปัญญารู้เท่าทันความจริงที่ว่า ทุกคน มีความแก่เป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้ สติปัญญา รู้ตามความเป็นจริงดังกล่าว จะเกิดได้แน่นอนแก่ผู้ปฏิบัติธรรม ตามควรแก่การปฏิบัติ ทันสมัยไหม นี่ บอกพูดเป็นนิยาย เออทันสมัยไหม นี่ เปรียบเทียบกับวิทยาศาสตร์เขาไปด้วยนะ เพราะฉะนั้นการพูดนี้ เป็นทั้งธรรมชาติเป็นทั้งพุทธศาสตร์เป็นทั้งวิทยาศาสตร์ พวกเรียนวิทยาศาสตร์นั้นยังดันลงไปต่ำๆใต้ดินไปหาไสยศาสตร์โอ้ยกูสงสารเลย เพราะนั้นว่าสนใจ ในการศึกษาธรรมะปฏิบัติ